โอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวเกมนะครับตัวเกมไถดีนะครับไถลื่นนะครับไถฟันไถคมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกับไก่นะครับ นะครับ ไก่ครับพี่น้องนะครับพี่น้องนะครับใช่จอกโดนกูไปนะครับ ตัวเกมเร็วๆนะครับ นี่ครับตัวอย่างแรงครับ
ตีบัวหาพ่อมึงไอ้ควาย ใช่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 ไอ้เหี้ยแม่งเอ๋อขึ้นไปทำควยอะไรก็ไม่รู้
เออไอ้เหี้ย <laughs> รออะไรอะเฮ้ย มึงอาจจะไหวกับมันนะเว้ยแต่มึงไม่ไหวกับกูอะ
แบบเนี้ยไหวปะล่ะ กูกูไม่ไหวอะพี่ผมไม่ไหวพี่เราแต่ผมไหวกับไอ้เชี่ยเนี่ย
เออ <laughs> โอเคโอเคยังกันได้อยู่ยังกันได้อยู่เว้ย <laughs> ผมไม่ไหวกับพี่แล้ว